อ่ะสวัสดีครับผมนาจน้ำน้อย ก็ EP นี้จะมาบอกดูรถไถแล้วกัน รถไถฟอร์ดเนาะในที่ใช้อยู่บ้านเรา 5,000 6,600อะไรเงี้ย ว่าเขาดูกันตรงไหน จุดไหนบ้าง ที่ดู อันนี้ในสูตรผมนะ สูตรนาจน้ำน้อยผม คนอื่นจะดูยังไงอันนั้นแล้วแต่ผม คือดูจากรหัสก่อนขั้นแรกแล้วก็แต่ทางในอ่ะไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนอะไรมาเนี่ยผมไม่ทราบนะ ถ้าเกิดเป็นรถบ้านรถอะไรเงี้ยหรือรถเก่านอกบางทีมันก็อาจจะโดนสับมาอันนี้ไม่ทราบแต่คือดูคร่าวๆดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ถ้าซื้อจะได้ไม่โดนหลอกว่าแบบเออรุ่นนี้มันเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้หรือเปล่าอะไรไม่ใช่ดูแค่ติ๊กเกอร์ข้างฝาโปรงครับผม ติ๊กเกอร์ข้างฝาโปรงผมติดรุ่นไหนก็ได้ครับ ครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้นะ อันเนี้ยตัวรถเป็น 68 เต็มตัวทั้งเสื้อทั้งเกียร์ทั้งท้าย ก็วิธีการดูก็ดูง่ายๆแต่เนี่ยตระกูลปั๊มแบน ปั๊มแบนถ้า พูดกล่าวถึงข้อดีก็คือมันซ่อมถูกก็แหละมันซ่อมถูกทน แต่ถ้าเกิดปั๊ม H ปั๊ม H คือปั๊มกลมเนาะมันน้ำมันแห้งอะไรไม่ค่อยได้ H มันจะเสีย ถ้า H เสียก็คือซ่อมแพงมากประมาณนั้น ก็อันนี้จากเครื่องนะเครื่องดูอันนั้นก่อนของปั๊มกลมปั๊มแบนก็แล้วแต่ชอบอันนั้นอ่ะอันนี้ดูรหัสเครื่อง นี่ T1 T1 T2 T3 เนี่ยอันนี้มันแล้วแต่ท่านว่าจะเอา T อะไร แต่นี่รหัสนี้ C5 เนี่ยคือ 68 C5 นะ ถ้า D5 แต่ไม่ได้ลงท้ายตัว J นะ ลงท้ายตัว H เป็นตัว H อะไรเงี้ย มันเป็น 5,600 นะ ท่านอย่างงนะ เพราะว่าบางท่านอาจจะโดนต้มมาก็ได้ว่า คือมันเป็น 6,600 อะไรเงี้ย แต่ถ้า D D4 D อะไรก็ว่ากันไปแต่ลงท้ายตัว J เนี่ย อันนั้นเป็น 6,600 แน่นอน ครับผม อันนี้เรื่องเครื่อง ก็แล้วก็มาถึงเสื้อเกียร์เสื้อเกียร์ ก็จะดู เนี่ย อันนี้ก็ดูฝาเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้อยู่แล้ว แต่ก็ดูรหัสก่อน รหัสปุ๊บ เห็นไหม C5 C5 นี่จะเป็น 68 แน่นอน แต่ถ้า C7 C7 ก็จะเป็น 77 แต่ถ้าเป็น D ตระกูล D นะ ตระกูล D อะไรก็ว่ากันไปแหละ D ก็จะเป็น 6,600 6,600 ก็จะมีหน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้มือมีทอกมีอะไรอันนั้นแล้วแต่ก็ว่ากันไป ครับผม ก็ประมาณนี้ คร่าวๆ แล้วก็มีเรื่องเสื้อท้าย เสื้อท้ายท้ายเนาะ ท้ายก็จะถัดจากท่อนเกียร์ไปนี่ ชุดนี้ว่าจะเป็นรุ่นไหน อ่ะ นี่ อันเนี้ยเป็น 68 แน่นอน C5 ถ้า C7 C อะไรก็ว่าไปเป็น 77 แต่ถ้า ต้องเป็น D ถ้าจะเล่น 6,600 นะ เป็น D D4 D9 อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป 6,600 เพราะว่าท้าย 6,600 มันค่อนข้างอึดหน่อย แล้วมันมีกองอึดทนใช้ซ่อมง่าย มีกองข้างตรงนี้ถ้าในตระกูลบ้านผมที่เล่นกันนะ ก็จะประมาณนี้ ก็ท่านไหนจะซื้อรถซื้อลาก็ลองชมดูแล้วกันว่าเป็นรุ่นไหน แต่ถ้าทางในเขาเปลี่ยนอะไรมาเนี่ยผมไม่ทราบนะ ส่วนมากอะไหล่ฟอร์ดทางในมันจะใส่กันได้ครับผม ขอบคุณครับ